ความภักดีของเจ้า
มา รอเลี้ยวมาแล้ว
ชาแห่งสวรรค์
แม่ก็คือแม่นะครับผม เอาเลยไหม
Defeated an enemy.
ก็บอกแล้วไง
An ally has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
มาดิ ก็บอกแล้วไง ไว้น้องแชมป์เอ้ยไม่ใช่น้องแชมป์เว้ย มาแค่ มาดิ โอ้ โอ้สกอร์มันเบียดกันมากนะครับยี่สิบต่อยี่สิบครับโอ้โหตึงเกินไปฮะ ออกแนวเถื่อนขึ้นมาแล้วมึงจะนึกถึงพ่อตังคำจัง จัดไป ลุย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มันจะรอดไหมวะเนี่ย เกมนี้เจอเวเลสนะครับผมอาจจะต้องออกตัดเลือดช่วยทีมนะครับเดี๋ยวผมขอ set item นิดนึงนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง อ้ายกูเนาะเครียดกับชีวิตตัวเองนะ ผมว่านะมันเอาวีคมาผมว่าน่าจะตึงกว่าว่ะ นางพญาเนี่ยนะครับ อืม เชื่อมั่นในตัวนี้นะครับคุณคาราเชอรี่เชอรี่ยูเลยเนี่ย ไป
เหลืออีกสิบวินาที
เราเรียก skin นี้บอกตรงเหมือนผีไหมแม่งไม่ได้บูลลี่นะแต่แม่ง เอา เอา skin นี้ลองลองดู เอาวีคไปนะครับ เอาวีคไปครับ มังกี้ใช้สิทธิ์ supporter ครับเดี๋ยวมาดูรอเรียวนะทุกคนนะผมไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคน แต่ผมว่ารอเรียวมันน่าจะเอาวีคไปน่าจะเหมาะนะครับคือคือเข้าใจป่ะว่าสมมุติว่าเข้าไปลำแล้วเราล้างเนี่ยเราก็ยังโดน damage อยู่ดีนะ เขารอลิงไม่ใช่เหรอ มังกี้ไม่รู้เรื่องเลย
ข้าสัมผัสได้ถึงพลัง
ซีซีเยอะขนาดนี้เดี๋ยวคุณดูก่อนคุณปุ่นคุณไปต่อ supporter ก่อนคุณนะ ข้ามใหญ่แล้วคุณดูก่อน คุณไม่ไว้ใจผม ผมขายรองเท้ากันสถานะมาเนี่ย จัดเลย
ปีกของข้าจะปกป้อง พุ่มไม้ด้วย
คนดูอย่าเพิ่งหายไป ผมกำลังฝึกเล่นลอเลี้ยวอยู่ ลอเลี้ยวสมัยก่อนเนี่ยออกแข็งนะทุกคนโคตรเก่งเลย สมัยก่อนนะแต่สมัยนี้เฮ้ยเอา
First blood. นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
เอาดิเอาดิ พี่ก็มาดิครับเออ มาดิ มาดิ เอาเอาเลยไหมอ่ะ เอาเลยไหมอ่ะ เอาเลยไหม
You have defeated an enemy. An ally has been
เออเอาเลยไหมอ่ะ มังกี้แม่งมั่วนี่ว่ะ ลิกเตอร์โลมเหรอ เอาเลยไหม ก็บอกแล้วไง ยังมาซอยถี่กดวีคสู้ไปดิ
An ally has been defeated.
เออ นางพญาหงส์เกมนี้ถือกำเนิดนะครับ สุดท้ายเราก็เจอเซตที่ลงตัวของเรานะ ผมไปนอนฝันมาแล้วว่ายังไงก็ต้องวีคนะครับรอเลี้ยวเนี่ยนะ เน้นวีคไปก่อน นอนฝันไปแล้วนะสามเพลา ไปมาครับไปมาไปมาครับ
Ally has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
มาดิ ก็บอกแล้วไง
Double kill.
จะหมดดงอยู่แล้ว โอ้โห ไอ้มังกี้ไปไหน เงียบเลยมังกี้เงียบเลย เงียบเลยเมื่อกี้มีสเต็ปมั่วนิดนึงนะ นี่ขนาดวีคไม่มีนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง โอ้โห อ้าว มาไหมล่ะพี่มาไหมล่ะเดี๋ยวผมจะ จัดให้หรอกแหมงามๆเลยไหมเอาไหมเอาไหมพี่เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมแรงนะเอาไหม แม่ต้องหนีครับบอกไว้ก่อน ต้องหนี อันนี้ skin เอ็ม ร้อยห้าสิบเหรอพี่เนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะ ทีมโอ้โหพูดอย่างนี้พอผมเก่งพี่ก็บอกว่าเขาคอนปลอม เออ
An ally has been defeated.
ผม พอผมเก่งพี่ก็บอกว่าเขาคอนปลอมพี่พูดอย่างนี้พี่ก็
An ally has been defeated.
ดูถูกผมเกิน พี่เหยียบผมเลยเถอะนะครับ มาวุ่นอยู่เลนกลางเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย พี่ไม่คิดว่าผมจะเออไปทำกันบ้านมาบ้างเหรอพี่เออดูสตรีมเมอร์คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเออผมน้อยใจพี่ว่ะ พูดตรงว่ะ เลนล่างโดนวะเนี่ยแม่งออกจากตรงกลางไม่ได้เลยจริงๆว่ะแม่งเติมเลนอื่นโคตรยากอะ creep แม่งเดินโคตรไวตรงกลาง creep แม่งเดินไวจัด เนี่ยพอผมจะไป gank เลนล่างอะ เลนกลาง creep ชนอีกอะ อนาถมาก โอ้โห ช้างนาคือตอบโจทย์นะทุกคนเกมเนี้ยเลือกมา เนี่ย อันแน่ อันแน่ โอ้โหเลนล่างเฮ้ยช้าง โอ้โหแวนก็คือแวนนะวะ
An enemy has been defeated.
สวยครับแวนก็คือแวนอะ
Your tower has been destroyed.
โอ้ยปลดวีกูยังตายเลย มากันโคตรไวเลยแม่งเลนเลนล่างเลนกลางโดนครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แวนฝากไว้ก่อนเลยนะ ถ้าช้างมาถึงไวกว่านี้สักหน่อยนะผมบอกเลยว่ายาวนะครับ เฮ้ยมันเมื่อกี้พอผมตายปุ๊บมีคนกดไลค์เลยว่ะ แม่งรักผมขึ้นมาเลยเชียว สรุปแล้วมารักผมจริงว่าคนที่กดไลค์เมื่อกี้ เวนจริงพอผมตายปุ๊บกดไลค์เลย ขอบคุณมากครับ โอ้โห
โจมตี ไร
อ้าวสวย เราเรียกเกมนี้จะ เอ็ม วี พี นะครับ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์ครับผมขอบคุณครับ
ข้าเองก็เช่นกัน
โอ้แม่งตีป้อมโคตรอืดอาดเลยรอเรียวเอา เฮ้ย เป็นไรอ่ะ โอ้ตรงนี้ต้องตัดออกนะไม่ได้อะ อะไรวะ สวัสดีปีใหม่ครับจานสวัสดีครับผมสวัสดีครับเอามังกรหน่อยไหม เล่นไม่เอามังกรเลย
โจมตี
ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์ครับเฮ้ยเอามังกรหน่อยเว้ย โอ้ยกูเหนื่อยมากเลยทีม อ่ะ
ปีกของข้าจะปก ถอย
มันเท่อยู่แล้วเรา
An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เอาให้หมด คนเราอ่ะมันฝึกกันได้คนเราอ่ะฮัลโหลแหละ สวัสดีครับสวัสดีน้องแชมป์สุดหล่อครับผมสวัสดีครับ
ultimate ยังไม่พร้อม
คนเรามันฝึกกันได้ไง
นี่เป็นเพียง An enemy has been defeated. ล้างบางคนชั่ว รับบทลงโทษของกลับไปการบ้านก่อน
อ้าวชิบหายแล้วกูไอ้เชี่ยวโอ้ยอ้าว โอ้โหเฮ้ยรอเลี้ยวมันเป็นอะไรตายไวขนาดนั้นวะ
ถอย
โอ้โหอายคนนั้นเนี่ย หายเลยแม่งนางพญากู
ระวังพุ่มไม้ด้วย
วุ่นจัด ได้ ก็ต้องตายไวขนาดนี้ได้เจอกันเพื่อนโอเค
Ally has
เพื่อนไม่อยากนะครับ ต้อง ออกไอเทมโบแดงแสลงใจนิดนึง มันอาจจะดูแสลงใจคนดูนิดนึงนะ จัดไปวัยรุ่นนะครับ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
มันหายไวเกินไปให้ผมได้มีเวลาได้กดวีกดอันติกดอะไรหน่อยคนจะ เอ็ม วี พี เฮ้ย และเกมนี้ผมต้องแบกนะเนี่ย
ถอย ข้าเองก็เช่นกัน
ผมต้องเล่นดูจังหวะนิดนึงครับ คือให้ skill เขาหมดก่อนอะเนี่ยถ้า skill เขาไม่หมดเขาโถมเขายัดเราเลยนะ
นี่เป็นเพียง
แต่ skin นี้ไม่สวยว่ะจริงไม่ผ่านเลย skin เนี่ย
ล้างบางคนชั่ว
ไม่ดีนะครับ อ่าสวยเลย
นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
สวยสวย
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยโดนดิเฮ้ยผมโดน มันไม่มีเพื่อนเข้าอ่ะมันก็เล่นยากอะเนาะ เอาได้ป่ะได้ได้
รวมตัว
เสียเวลากับการตีธรรมดามากนะครับ ได้ครับพี่จองมาเลยครับได้ครับมาเลยครับโอ้โหโอ้โห ลูกพี่กูโดนแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ล้างบางคนชั่ว
ถ้าได้ฟ้านี่สยองกิ้วมากเลยนะ
ปีกของข้าจะปกป้อง
ดูดิ โอ้โหนี่ถ้าเล่นเอลสุนี่ตีตายไปนานแล้วเนี่ย โอ้ยเหนื่อยมากเลยตีธรรมดาเบาจังวะ โอ้เมด อายเขาหมดเอ้าโอ้โหเอลสุตายโอ้โหเอ้ย โอ้ ผมต้องออกตัดเลือดไหมเนี่ยเกมเนี้ย ไม่ต้องก็ได้เนาะ ตายตาหน้าแจมหน่อย ดี เอ็ม มาเลยครับน้องแชมป์ ดี เอ็ม มาเลยครับ
ถอย นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
ไม่รู้ว่ามีไฟใหญ่กดวีคอย่างเดียว
โจมตี
การบาทาไว้ก่อน
ทะยานให้สูงขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้างบางคนชั่ว ถอย
หนีเลย หนีก่อนเลยหนีก่อนเลยเพื่อนหนีก่อนเลย โอ้แวนแม่งใช้ลูกขี่แม่งมาลูกขยันเพนเข้า เพนเข้าแล้วเพนตายเลย เออตายไวดีว่ะ โอ้ดูฮะดูเพนเป็นตัวอย่างฮะเข้าปุ๊บตายสกัดเข้าเลยพี่
เหมือนเจ้าจะชอบ
แล้วสุมานะ
นะ An ally has been defeated.
เดี๋ยวสู้สวยน้องแชมป์เอ้ยไม่ใช่น้องแชมป์เว้ย มาเก้ มาเลย โอ้ มือปืนมีนายเสร็จโต แต่แม่งเติมช้าไปหน่อยมังกี้อ่ะจริงว่ะ เติมช้าไปนิดนึงโอ้โหบอกให้มาตั้งนานแล้ว โอ้กดทุกอย่างเลยเนี่ยยังไม่รอดอีก มือปืนมีนายบอกแล้วไงนะ โอ้สกอร์มันเบียดกันมากนะครับยี่สิบต่อยี่สิบครับโอ้โหตึงเกินไปฮะ กำเนิดลอเรียว skin ไม่สวยนะครับฝากเจ้าของไอดีด้วย skin คุณไม่สวยอ่ะนะครับ ต้องตัดเลือดนะ เฮียโฮงเหรอ โหพี่เฮียโฮงไหนวะเนี่ย ผมงงเลยเฮียโฮงเนี่ย มีแต่เฮียฮอ รู้จักแต่เฮียฮออ่ะโอเคปะ
ปีกของข้าจะปกป้องผู้ศรัทธา
เดี๋ยวมันต้องตัดเลือดไหม เพนสวย
An ally has been defeated.
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยเงินการเงินเริ่มแย่แล้วว่ะเฮ้ย
นี่เป็นเพียง
คือมันมีไบค์ว่ะทุกคนที่แบบเหตุผลของการโดนนะ ไบค์มันไอ้นี่ไปว่ะ เออสูสูไม่โดนหน่อยพี่ชี้เป้านานแล้ว ให้มันโดนๆหน่อยดิเฮ้ย
ข้าสัมผัสได้ถึงพลังอันชั่วร้าย
เออสูงเข้าไปอย่างนั้นแหละแจ๋ว เด Dark Slayer Dark Slayer มาเวเลสมาเพื่อนมา
ล้างบางความชั่ว นี่เป็นเพียง
เฮ้ยผมขอฟ้าได้ไหมโหถ้าผมได้ฟ้านี่เดือดเลยนะ
ล้างบางความชั่ว
เฮ้ยช้างจะตายว่ะ ใจเย็นนะ โหมีดุ้งไหม เอาฟ้าหน่อยเอาฟ้าหน่อย
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ ทะยานให้สูงขึ้น
โอเคโหได้ฟ้า เอาละ
บัฟแดงศัตรูยังไม่เกิด
ผมว่าอีกชิ้นนึงออกอันนี้ดีกว่า
พลังอันไร้เทียมทาน
แก้ไขไปตามสถานการณ์นะครับ มันต้องออกตัดเลือดด้วยเหรอมันเจอเวเลสแค่ตัวเดียวเนี่ยเออ แล้วเวเลสไม่เกิดด้วยเอาผมไม่ได้เห็นแก่ตัวนะทุกคนดูดิ คือมันมีดูดเลือดแค่เวเลสตัวเดียวมันไม่ต้องแบบขนาดนั้น
ปีกของข้าจะปกป้องผู้ศรัทธา
โอ้ อย่าตื่นเต้นดินะครับ
นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
เข้าใจแหละแต่ถ้าเวเลสเกิดเนี่ยผมก็จะไอ้นี่หน่อยเข้าใจผมเข้าใจคนดูอยู่ แต่ผมเดี๋ยวผมเคลียร์ยังไงเวเลสอะ
เหมือนเจ้าจะชอบที่ได้บินนะ ข้าเองก็เช่นกัน
ซูมอัดเข้าไปสวย มีฟ้าไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าเนี่ยฟ้าเนี่ย อ้าวสะกิดเข้าไป สะกิดอุ้ยโอ้โหเจ็บ อุ้ยโอ้โหเจ็บ เอาดิ เอาดิวะ
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
ถ้าได้สแต็กเต็มๆนะ ขอนะพี่ขอนะ
ข้าสัมผัสได้ถึงพลังอันชั่วร้าย
ขอบคุณมากครับ
แล้วท่าน
โอ้โหไม่มีใครมาเลยวะ สวย เอลสุเอลสุว่าไง ได้แหละยังไงต้องได้สวย ออกไปก่อน แม่งเอ้ย พอเราเล่นปุ๊บแม่งมาลุมเต็มเลยตีนทั้งนั้น มีแต่ตีนทั้งนั้นนะครับ เราได้ dark ผมตัดสินใจบวกเมื่อกี้ก็ดีแล้วคือแบบบวกเพื่อแบบว่าให้เพื่อนเอา dark ไง คือมันเป็นกิมมิคเล็กๆนะครับมันต้องแบบ คือบางทีคนดูไม่เข้าใจทำไมลอเรียวต้องยอมตายวะอะไรเงี้ย เป็นกิมมิคมันอะ จุดเล็กๆน้อยๆหรือว่าแบบลูกเล่นอะไรเงี้ย มันต้องมาว่ะ หาเรื่องแก้ตัวก่อนนะครับ
ข้า
ขอฟ้าได้ไหม จะลำสยายเลย
นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
เองว่าไงอ่ะ เองไม่ให้พี่เองเอาไปเลยดีกว่า เอาเองให้พี่พี่ก็เอาขอบคุณมาก เดี๋ยวคนดูเขาจะด่าพี่เอาหาว่าแบบเฮ้ยจะต้องเอาฟ้าต้องเอานู่นนี่ อันนี้ผมชั่งใจแล้วนะครับเออเราคิดมาด้วยกัน ตามนี้นะครับผม จัดไป วีคแม่งยังอึดไม่ไหววะทนไม่ได้
ล้างบางคนชั่ว ข้าจะทวง คือทุกสิ่ง
โอ้สกัดนักทุบตึกอยู่แล้วเพื่อน
นี่เป็นเพียง
เกมนี้ไม่ได้ว่าจะเล่นง่ายๆนะทุกคนรอเลี้ยวเล่นยากนะครับ ดูเจอพี่แวนซะด้วยนี่
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
ซูมอัดเข้าไป
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตี วิกเตอร์
ไม่เลือดแม่งยุบเยอะจังวะ
An enemy has been
เฮ้ยโห เอามาดิแม่งซอยไม่หยุดเลย
ปีกของข้าจะปกป้องผู้ศรัทธา ถอย แยกบัฟฟ้าศัตรูเลย
จบยากว่ะ สงสัยมันแรงไม่พอใช่ไหม
เหมือนเจ้าจะชอบที่ได้บินนะ
แรงไม่พอใช่ไหมวัยรุ่น
ข้าเองก็เช่นกัน ระวังพุ่มไม้ด้วย
อย่าให้กูออกแนวเถื่อนนะบอกไว้ก่อน ออกแนวเถื่อนขึ้นมาแล้วมึงจะนึกถึงพระสังคำจัง จัดไป ลุย
ข้าสัมผัสได้ถึงพลังอันชั่วร้าย
มา โอ้ยเพื่อนเราโดนแล้วว่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have
ปล่อยพี่ตรงนี้ ปล่อยพี่ตรงนี้เพื่อน ปล่อยตรงนี้ ปล่อยตรงนี้ไง ปล่อยสิวะคนจะเท่ โอ้โหไอ้มังกี้
Double kill. An enemy
โอ้โหสาลำสวยขนาดนี้เข้าไปแล้วกดแข่งเนี่ย โอ้ไอ้มังกี้แม่งไม่รู้เลยอ่ะ ไอ้มังกี้แม่งไม่รู้งานเอาไอ้มังกี้ไปเก็บใครก็ได้ เมื่อกี้เก็บสามเก็บสี่แล้วนะครับคุณผู้ชมผู้ฟัง แม่งยิงไม่หยุดเลยอ่ะ ไอ้มังกี้ตายยังดีกว่านะเมื่อกี้ นี่ไง ดูไว้ทุกคน ดูไว้ทุกคนหนึ่งสองสามเฮนะหนึ่งสองสามเฮ
ทุกสิ่งถูกลิขิตไว้หมดแล้ว
ก็บอกแล้วไงผมเล่นได้รอเลี้ยวผมเล่นได้ บอกแล้วไง โอ้โห ตึงไปเลยสิงงกันหมดงงนะเอลสุงงเพนงงออฟเลนงงช้างงงนะครับ งงกันหมด แล้วเจอเม็ดฟ้าด้วยนะครับ นี่นะเคล็ดลับของเฮียท็อปนะครับผม